วันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าก็ดูเหมือนว่าจะเหมาะเจาะในการรำพึง ไตร่ตรองข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องวันเวลาที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งผันผ่านไปรวดเร็ว และวันนี้เราฟังพระวาจาพระเจ้า จาก จดหมายของเปาโลถึง ชาวเทสโลนิกา ซึ่งพ่อได้เล่าให้ฟังไปบ้างแล้วว่าเทสโลนิกานั้น อยู่ทางเหนือห่างจากโครินธ์ไปก็หลายร้อยกิโลเมตรทีเดียวนะครับ ถ้าไปทางรถก็จะต้องประมาณเกือบถึงห้าร้อยกว่ากิโลเมตร เพราะว่าถนนอาจจะไม่ไม่ไม่ตรงทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเส้นตรัดตัดตรงจากโครินธ์ไปเทสโลนิกาก็ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตร อย่างไรก็ตามอันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า นักบุญเปาโลและทิโมธี ได้ไปประกาศข่าวดีที่นั่นและไปตั้งศาสนาจักรที่นั่น เมื่อตั้งศาสนาจักรที่นั่นซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในช่วงนั้นก็มีคนอาศัยอยู่ สองพัน ปีที่แล้วนั่นประมาณ สองแสน กว่าคน และเป็นเมืองที่มีความเจริญอย่างมากทีเดียว และส่วนใหญ่คนจะนับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆมากมายคนมีฐานะดี เปาโลได้ตั้งศาสนาจักรขึ้นมาที่นั่น และหลังจากตั้งศาสนาจักรก็เห็นว่าคริสตชนนั้นเพิ่งเริ่มต้นในความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ จึงได้ให้ทิโมธีอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งเพื่อเป็นพี่เลี้ยงกับ ประชาสัตบุรุษที่นั่น แล้วก็เป็นผลดีนะครับ ทิโมธีได้มารายงานให้เปาโลได้ทราบว่าคริสตชนใหม่ที่นั่นมีความเชื่อเข้มแข็ง ซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เปาโลมีกำลังใจมากทีเดียว แม้ว่าเขาเป็นคริสตชนใหม่ แต่ก็ว่าได้ จริงจังต่อชีวิตทีเดียวนะครับ ก็สิ่งนี้ก็น่าจะมาทบทวนถึง ชีวิตพระศาสนาจักรใน บ้านเมืองของเราในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยของเราก็มีจำนวนคริสตชนประมาณนี้แหละครับ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น คน ก็จำนวนนี้ก็ไม่ไม่ขยับไม่เคลื่อนไม่เพิ่มไม่อะไรมากมาย ขณะเดียวกันก็มีคริสตชนเก่าๆก็ได้มรณภาพไปนะครับ ฉะนั้นคนรุ่นใหม่นี่สิครับ เป็นสิ่งที่พระศาสนาจักรจะต้องห่วงใย แต่ก็มีข่าวทั้งดีและทั้งไม่ค่อยดี ข่าวที่ ดีก่อนนะครับ ก็คือหลายวัดทีเดียวก็ยังมีบุคคลสนใจ บุคคลที่มีความรู้ บุคคลที่มีการศึกษาดีก็แสวงหาพระเจ้า และมาเรียนคำสอนในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่นั้น เพราะอยากจะแสวงหาความจริงในชีวิต อย่างตัวอย่างเช่น ที่วัดเซนต์จอห์น ปีนี้ก็มีมาเรียนคำสอนเกือบร้อยคน อันนี้ต้องขอชื่นชมคุณพ่อสมเกียรติตรีนิกร และทีมงานนะครับ ครูเบล และคุณพ่อตีที่เป็นผู้ช่วยนั้นก็จัดระบบการสอนคำสอนอย่างดี หรือว่าที่วัดเซนหลุย ก็มีการจัดการสอนคำสอนผู้ใหญ่อย่างดี ทำให้ ผู้คนมาเรียนได้ความรู้ และ ที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือหลังจากบุคคลเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นคริสตังยืน ได้ล้างบาปแล้ว เขาก็จะกลับมาเป็นพี่เลี้ยงกลับมาช่วยศาสนาจักรอย่างมากทีเดียวนะครับ และความเชื่อเข้มแข็ง ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ในขณะเดียวกันคริสตชนที่ตั้งแต่เกิดมาล้างบาป กลายเป็นว่าความรู้คำสอนอาจจะน้อยไปสักหน่อยน่าจะมีการรื้อฟื้น เรื่องนี้นะครับว่า เราเองนั้นจะต้องมี ความรู้เพื่อที่จะได้ไปแบ่งปัน เพื่อจะได้ไปเป็นประจักษ์พยานชีวิตกับผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่เปาโลในสมัยนั้นก็มีกำลังใจและเปาโลก็ได้สวดขอพระเจ้า อยากที่จะไปพบปะกับ พี่น้องประชาชนที่ได้เป็นคริสตชนใหม่ที่เมืองเทสโลนิกา และได้อวยพรคือ เปาโลนั้นก็ห่วงใยพระศาสนาจักรที่ตัวเองตั้งขึ้นแต่ถ่อมตัวเองมากทีเดียวนะครับ ว่าทุกอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเกียรติแก่เปาโลเอง แต่ทุกอย่างนั้นเป็นสิริรุ่งโรจน์เป็นเกียรติมงคลแด่พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนุนนำกำลังใจพวกเราอย่างมากทีเดียวนะครับ เราต้องช่วยกันประกาศข่าวดีและสร้างพระศาสนาจักรของพระองค์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดอยู่มุมใดของของโลก เราอยู่มุมใดในประเทศไทย เราอยู่ที่สังกัดในเขตปกครองใดก็ตาม เพราะว่าเราจะ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตมากทีเดียว ถ้าเราสามารถที่จะถ่ายทอด ความความหวังความเชื่อ ของพระเยซูคริสต์และความรักของพระองค์นั้นไปสู่พี่น้องรอบด้านที่ยังไม่รู้จักพระนามของพระเยซูคริสต์ อันนี้แหละครับเป็นถือว่าเป็นหน้าที่ของคริสตชนทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วนะครับ ในการประกาศข่าวดีของพระเจ้า และเราต้องเรียนรู้ทุกวันนะครับ ว่า คำสอนนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความหมายต่างๆในพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ของพระเจ้านั้นจะนำมา ใส่กุญแจเหมือนกับนำพระคัมภีร์มาติดคุกไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นพระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้บอกไว้ เพราะว่าพระวาจาของพระเจ้านั้นจะเป็นพลังในตัวเองในการประกาศข่าวสาร แต่ต้องมีเท้าทองของผู้ที่นำไปประกาศด้วย ดังนี้แหละครับที่หน้าที่ของคริสตชนเราต้องฮึกเหิมในการประกาศพระวจนะของพระเจ้า ดุจเดียวกับนักบุญเปาโลและเพื่อนร่วมงานนะครับ เราจะขอพระจิตเจ้าได้เป็นผู้ที่จุดไฟแห่งความเชื่อความหวังและความรักในตัวเราที่เป็นคริสตชนทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็ได้ขอให้นักบุญเปาโลได้ช่วยเราให้มีเจตนารมณ์ในการประกาศข่าวดีของพระเจ้านะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้เวลา เราอย่าประมาทนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้วันเวลาของเราจะจบไปเมื่อไหร่ เพราะพระองค์ฝากความไว้วางใจฝากสิ่งต่างๆไว้กับเราในขณะที่เราเดินทางในโลกนี้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เรารู้วันเกิดของเรานะครับ เราเกิดเมื่อไหร่ เรามีอายุเท่าไหร่ แต่เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเดินทางไปอีกไกลเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้พระองค์ได้ ฝากงานไว้ให้กับเราแต่ละบุคคล เราจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบ อย่าตกในหลุมพรางของซาตานเลยนะครับ เพราะว่าซาตานนั้นมันจะมาหลอกลวงเรา พ่อเคยเล่าเรื่องให้ฟัง อาจจะขออนุญาตเล่าซ้ำอีกนะครับ ก็บรรดาซาตานมันทำงานหนัก บรรดาพญามารมันทำงานหนักที่จะหลอกลวงให้เราหลงทาง ฉะนั้นเขาก็บอกว่าบรรดาซาตานมันก็ประชุมกัน ว่าจะทำอย่างไรดีให้มวลมนุษย์นั้นหลงติดอยู่ในกับดักของมันนะครับ เขาก็เลยบอกว่ามีซาตานตนแรกมันก็เสนอว่าเราไปหลอกมนุษย์ดีไหมว่าสวรรค์นั้นไม่มีจริง แต่ว่าหัวหน้าซาตานก็บอกว่า แต่ว่าในสภาพจริงแล้วมนุษย์นั้นก็เชื่อว่าต้องมีชีวิตนิรันดรต้องมีสวรรค์ อันนั้นเป็นหลอกเขาไม่ได้ ซาตานตนที่สองก็เลย บอกว่าเราไปบอกมนุษย์ดีไหมว่านรกไม่มีจริง แต่ว่าหัวหน้าซาตานมันก็บอกว่า เอ๊ะแต่ว่ามนุษย์มันก็เชื่อนะ พวกมนุษย์นี่เชื่อว่านรกมีจริง ฉะนั้นแผนนี้คงไปหลอกมนุษย์ไม่ค่อยได้ ส่วนซาตานตนที่สามมันก็เสนอความคิดว่าเราไปหลอกมนุษย์ดีไหมว่ามนุษย์ยังเจริญชีวิตอีกนาน ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะเวลาเราอีกนานมากในชีวิตนี้ หัวหน้าซาตานลูซิเฟอร์มันก็จึงบอกว่าลูซิเฟอร์เนี่ยจึงบอกว่าเอออันนี้เข้าท่าเราน่าจะไปเป่าหูให้กับบรรดามนุษย์ว่าเรายังมีเวลาอีกมากมายฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ชีวิตให้สะดวกสบายฉะนั้นไม่ต้องเอ่อ เอ่อไม่ต้องกังวลใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรายังมีเวลาอีกมากมายนี่แหละครับคือความประมาทนี่แหละครับคือเป็นความที่เรา ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจของเราเพราะว่าวันนี้พระเยซูคริสต์เตือนสติเราว่า เรา อย่าหลงกับตัวเองและลืมวันเวลาเพราะว่าพระเจ้าจะเสด็จมาพระเจ้าจะเรียกเรากลับไปหาพระองค์ไปรายงานตัวต่อพระองค์เมื่อใดก็ได้วันใดก็ได้นะครับ วันนี้พ่อเองก็ต้องทำพิธีปลงศพกับ คุณ อักเนสคุณยายอักเนสชแลม สุขเสริมนะครับถวายมิสซาให้ในวันนี้ ก็เพราะว่าคุณยายอายุ เก้าสิบเก้า ปีเกือบจะถึงร้อยปีหลายคนก็เลยเวลามาสวดบอกอุ้ยเราก็ยังมีเวลาอีกนานแต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีอายุยืนยาวถึงปานนี้นะครับขณะเดียวกันก็ยังมีคนหนุ่มคนสาวที่จากไปอย่างรวดเร็วในแต่ละวันก็มีมากฉะนั้นวันนี้จึงเตือนสติเราอย่างมากนะครับว่า เราอย่าได้ประมาทในการเจริญชีวิต ในพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณตามเจตนารมณ์ที่พี่น้องได้ขอคำภาวนามานะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้จะถวายบูชา อุทิศแด่ดวงวิญญาณของอักเนสชแลมสุขเสริมและ สำหรับน้องออกัสตินโมวิทยาภูมิพานิชนะครับ ที่ได้จากไปก็ขอพระเจ้ารับไว้อยู่ในพระเมตตาของพระองค์ขณะเดียวกันก็สวดให้วิญญาณในไฟชำระ สวดให้ ดวงวิญญาณของผู้ที่ไม่มีใครคิดถึง และนอกนั้นพ่อก็ทำวิชาสุขสำราญในเช้าวันนี้สำหรับสุขภาพของคุณแม่เทเรซาประภัยภูมิพานิชและสุขภาพของคุณแม่อารีรัตน์ โขวิทูลกิจนะครับก็ขอพระเจ้าได้เสริมกำลังและเป็นกำลังใจให้เสมอนอกนั้น พ่อก็ภาวนาสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลที่เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลหรือบุคคลที่ อยู่ที่บ้านเจ็บป่วยโดยเฉพาะผู้อาวุโส ที่อยู่ที่ในการรักษาตัวไม่ว่าใครก็ตามนะครับและผู้ที่ต้องดูแลเอาใจใส่บุคคลเหล่านี้ขอให้มีกำลังใจในการเจริญชีวิตด้วยเพราะต้องเสียสละอย่างมากทีเดียวนะครับ นอกนั้นพ่อก็ถวายบูชาขอบคุณสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น นักบวชชายหญิงหรือว่าพี่น้องสัตบุรุษที่ต้องการกำลังใจต้องการได้รับพระพรจากพระเจ้าพ่อวอนขอบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ต้องการตามเจตนารมณ์และจุดประสงค์ต่างๆพ่อคิดถึงคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่ เป็นวันสิ้นเดือนสิงหาคมและผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมทุกๆท่านนะครับขอพระเจ้าได้เสริมกำลังและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและให้ทุกคนได้มีความสุขในการเจริญชีวิตแม้จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในการท้าทายต่างๆในชีวิตที่ ล่อแหลมต่อความเชื่อความหวังและความรักในพระเจ้าขอให้เราได้รับพระพรพระสถานของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมกลับมาสู่ชีวิตเรานะครับขอพระเจ้าได้ประทานพรแก่พี่น้องทุกคน อาเมน